สวัสดีค่ะ วันนี้มาสนามแข่งบ้าน ทุ่งบัวอีกนะคะ จะมีแข่งทุกวันเสาร์และวันอังคารนะคะ
เร็วๆครับเร็วๆมันเร็วๆไม่มีจุดน้ำนะครับไม่มีจุดน้ำนะ
ไม่มีการจูดน้ำนะคะแข่งธรรมชาติค่ะ
โอ้ไม่จุดน้ำอย่าคุณแคว้นนะรถกี่ลาววันนี้
นี่กรรมการ
ตึงใจเดียวบัดเร็วไม่ใจเบี้ยที่ใจกันนะ
เปิดภาคกันแล้วนะคะ วันนี้นกมาทั้งหมด 36 ตัวค่ะ เริ่มแข่งแล้วนะคะ เริ่มจากเบอร์ 5 ก่อนนะคะ
หนึ่งอยู่นะครับ
มาเบอร์ 14 นะคะ
ยังนะครับเปียบเปียบ หนึ่ง
เดี๋ยว35 ต่อนะคะ
ไป
ตัวต่อมาค่ะ
แต่เดี๋ยวบอกกันประกันร่องรองเรา ขาตั้นเนี่ย เริ่มลงมาลงแล้ว
กระเจียวนะคะ กระเจียว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไป
4 ตัว 4 ดอกค่ะ 23 นะคะ ขันแรกนะคะนี่
ลองให้ชัดว่า โอเค
เบอร์ 1ค่ะ
ได้ ชัดว่าที่สักนิดครับ ยังเรียกอยู่ยังเรียก ลองให้ชัดว่าที่ ยังเปียบเปียบสักนิด
ต่อมาค่ะ
เอาให้ชัดเลยครับเอาให้ชัดเลยสักนิด
ตัวต่อมาค่ะ
ยัง สักนิดสักนิด
นะ เร็วจันจัน
ที่ล็อกกงมันมุนบางที กงมันมุนไป
เบอร์ 22 ค่ะ ตัวต่อมานะคะ
เปียบเปียบสักนิดเปียบเปียบ
เฮ้ยเหยียดไม่มาแต่เรือปือบ้าน เฮ้ยเฮ้ย คนละล้าเลยอ่ะ โอ้ยคนลาวกันเลย
จริง
ตัวต่อมาค่ะ
โอกาสต้องลงเนี่ย ปั๊บเดี๋ยวเร็วเฮ้ย ปั๊บ
ไป พอแล้วนะ พอแล้วเหรอ
ตัวต่อมานะคะเบอร์24
ไป ชัดเจน
ลงมา ลงมาตุนมา
ไป เฮ้ย ไอ้ชัดว่านี้นะไอ้ชัดว่านี้
ต่อมาค่ะ
ไปให้ซอง เร็วไอ้ซองนะ
นี่ลิกอยู่เล็กเดียวเนี่ยลิ โร่เลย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 
สามไปเลยพวกให้สามไปเลย
เฮ้ย ขอบคุณครับ
4 ดอกค่ะตัวต่อมาค่ะ
มันน่าจะลิกก่อนนะ
ไม่รู้แล้วเลยเนี่ยบ้านนี้
แป๊บแป๊บนะแป๊บแป๊บ
ฮะ ลิกลาแล้วลิกลาลิกลาว่าไป
36ค่ะ
เร็ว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  เร็ว เร็วเร็วดอกเร็ว เร็วเร็ว
ตัวต่อมาค่ะ
เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 ดอกเร็ว
เบอร์3ค่ะ
บนตะกี้ที่บนตะกี้บน งำเลยกี่นี่งำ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 เร็วดอกนี่ งำงำ
ตัวต่อมาค่ะ
ให้งำงำตะกี้นะ
ตัวต่อมานะคะ
ไป ไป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  ดอกกันทีกันเลยลูกไป ไป ไป
มันลิกทุกที่
สาม
เบอร์2ค่ะ
สองงำงำอีกนี่ เรียกนกอีกเรียกนก
18ตัวต่อมานะคะ
เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย เร็ว เร็ว เฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว เฮ้ย สาม
ตัวต่อมาค่ะ33
เฮ้ยอย่าเล่อะไรล่ะ สองตามมา เร็ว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  เร็ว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  สามเร็วเร็วเร็ว
ตัวต่อมาค่ะ37
เปรียบนะ ไม่หึมห้ำนะไม่หึมห้ำไม่ไล่เลย
ตัวต่อมานะคะตัวต่อมาค่ะ
ไปเร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วไปเร็วไป ห้าดอก
5 ดอกเลยนะคะตัวต่อมาค่ะเบอร์6ค่ะ
หึมห้ำอยู่ ไม่มี
ไม่ดอกตัวต่อมาค่ะ
ไป กินนะกินแม่งกินแม่ง
ตัวต่อมานะคะ
มือห้ำมือห้ำ เรียกเรียก เรียก เรียก
ตัวต่อมาค่ะ
จับรุ่นจับรุ่น จับรุ่น จับรุ่น เฮ้ย จับรุ่นเร็วดอกกันเร็ว
ตัวต่อมานะคะเบอร์ 4ตัวต่อมาค่ะ26
แก้วแก้วลูกแก้วแก้วแก้วลูกเรียกนะครับเรียกแก้วแก้ว แก้ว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 ฮึบเบอร์8แก้ว แก้วหนึ่ง ฮึบแก้วแก้ว แก้วแก้ว
โอ้ยมึงกดที่ฉันจริง
แก้ว
ตัวต่อมาค่ะ
กลางปีกนิ้วนิ้ว หนึ่ง
หนึ่งดอกค่ะตัวต่อมาค่ะ
มาเร็วโอ้ยโอ้ยล็อกกันโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ยามึงโอ้ย สองโอ้ย สามโอ้ยนี่
สอง
ตัวต่อมาค่ะเบอร์5
ยังนะครับ ยัง ไป
ตัวต่อมาค่ะเบอร์14
ไป
ตัวต่อมานะคะ35
สองไป
ตัวต่อมาค่ะ
พลังอยู่นะ คุณมั่มคุณมั่ม คุณมั่ม
ต่อมาค่ะ กระเจียวนะคะ
เจ้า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  เจ้า เจ้า เจ้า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  เจ้า เจ้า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 
เจียวเข้ารอบแล้วนะคะ พักยกแล้วนะคะ ครบ4 คันแล้วค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่ามีตัวไหนมีกี่ตัวเข้ารอบบ้าง นกเข้ารอบ ทั้งหมด15ตัวนะคะกระเจียวตัวแรกนะคะนี่ ก็เลี้ยงไป เริ่มจากเบอร์ 27ก่อนนะคะ
ยังนะต้องชัดนะครับเร็วเร็วชัดนั่นนะชัดชัดชัดมาชัดมาเร็วโอ้โหชัดชัดต้องชัดนะครับต้องชัดยกนี้ต้องชัดแล้วชัดไอ้ยาชัดชัดเร็วเพิ่มมาชัด
ไม่ลองนะคะตัวต่อมาค่ะ
ยังนะครับเรียกอยู่ครับเรียก ไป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  ยังนะครับยัง
ไม่เลยไม่เลยไป
ไม่มีดอกนะครับ 17 ชัดชัด
ไม่ลองค่ะตัวต่อมานะคะ18
เฮ้ย เร็ว เร็ว ทีนี่ ลงมาดี
16ค่ะ
ไอ้ยา
กลางปีกครับกลางปีก กลางปีกนะครับ16ไม่มีดอก
ไม่ดอกตัวต่อมาค่ะเบอร์1
เฮ้ยเอาลงเร็วเร็ว เร็วเฮ้ย เร็วทีนึง เฮ้ย
ดอกเดียว
1ดอก ตัวต่อมาค่ะ
ไม่มีดอกนะครับ 13
ไม่ร้องค่ะตัวต่อมาค่ะ
หนึ่งแล้ว หนึ่งนะครับ
1ดอก ตัวต่อมาค่ะ
ไปหนึ่งแล้วไปหนึ่งแล้วไป
2ดอก ตัวต่อมานะคะ
อย่าลงไปเร็วจับรุ่น เร็ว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 ลงเร็ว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 เฮ้ยจับรุ่น ไอ้จับรุ่นอย่าลงไปได้
ดอกตัวต่อมานะคะ
ยังไม่มีดอกนะครับ ยังไม่มีดอกนะครับ ไม่ ดอกเดียวนะครับ
ดอกเดียวตัวต่อมานะคะกระเจียวนะคะ
จุกลากันหัวก็ไปตึ้ง เล่นนี่ มาถึงที่ก็จะได้แป้งบอล
ไม่มีดอกนะครับ
ไม่มีดอกตัวต่อมาค่ะ
ไอ้ยาแม่ไม่ลองสักทีที่เหยียบแม่เตรียมแคว้น
ไม่มีดอก
ตัวต่อมาค่ะ
เฮ้ย ไป
ยังนะครับ
สักดอกนี่ไม่ได้อะ
ไปสอง
ตัวต่อมาค่ะ
สามถึงสามถึง
สาม
สี่ดอกกันสี่ดอกกันดอกครับ 3 ดอก
3 ดอก
10
ตัวต่อมาค่ะ
เร็ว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 ดอกเร็วลูกเร็วเร็วเร็วห้อง ห้อง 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 เร็ว ห้องห้อง
ไม่ได้ไม่ได้
ห้อง
ไม่ต้องทองแล้วไม่มี
ไอ้ย่าเม็ด
ไม่มี
ดอก
เลยนะ
ดอก ชิงรางวัลที่ 7นะคะรางวัลที่1ที่2ที่3 ที่ 4ที่ 5ได้ไปแล้วนะคะที่6ได้ไปแล้ว
สี่โต๊ะหัวตายด้วยนะ เอาหัวกลางไหนหัวกลางไหน
วัวขึ้นนู้นกอยลงหน้า
อันนี้ชิงรางวัลที่ 7 ค่ะกระเจียวได้เข้าชิงกับเขาด้วยนะคะ
โอเค ด่วนด่วนเลย หัวขึ้นนู้น
แปดขึ้นนู้น
โอเคครับ
18ตัวแรกใช่ไหม
ครับ
เริ่มจากเบอร์18นะคะ ชิงรางวัลที่7
3
เดียว
มีทั้งหมด9ตัว
3 ดอก
3 ดอกนะคะ18 27 นะคะ
20 โอ้ จัดโอ้กล้วยโยธาโด จัด ยังนะครับยัง จัด ยังนะครับ
จัดนี่นอนนี่ งานอันนึง
ไม่มีดอก
ไม่มีดอกเบอร์16นะคะ
16นะครับ16ยังนะครับยัง เปรียบไม่ได้นะครับ
5กระเจียวนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังนะครับ
เจียวเจียว
เล่นออกมา
ยังนะครับไม่มีดอก
ไม่ลอง
กินน้ำ กินน้ำไม่ได้ใส่ดอกบักซิดนะครับ
ตัวต่อมาค่ะ
ดอกนี้ เร็ว เฮ้ย เฮ้ยโอเคพอแล้ว
หนึ่ง
เบอร์17นะคะ
อายาพอวันนึงมึงลองมึงเนี่ย
ยังนะครับยัง ไม่มีดอก
ตัวต่อมาเจ้าทอง
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายค่ะ
ร่วง ใช่ ยังไม่นะ
ตัว18ชนะนะคะได้ที่7